สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยในการเรียนออนไลน์วันอาทิตย์นะคะ ซึ่งวันนี้เด็กๆจะเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูอะไร กับคุณครูออยนะลูกนะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา เราทำแบบทดสอบไปแล้วกี่ข้อลูก ไปแล้ว 5 ข้อ ซึ่งเราทำในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ที่มีชื่อเรื่องว่าชีวิตสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เราก็จะต้องทำต่อ ซึ่งเหลืออีก 5 ข้อ เป็นส่วนของข้อที่ 6 ไปจนถึงข้อ 10 นะลูกนะ และก่อนที่จะเริ่มทำแบบทดสอบหรือข้อสอบนะคะ เด็กๆคนไหนที่อยากมีกระดาษและดินสอมาเพื่อเขียนตัวเลือกของแต่ละข้อที่ตัวเองคิดว่าถูกต้อง เด็กๆเตรียมเลยลูก เวลานี้เด็กๆสามารถเตรียมมาได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครที่จะอยากนั่งฟังคลิป แล้วก็เลือกคำตอบนั้นไว้ในใจ แล้วพอครูออยเฉลยก็นับไปเรื่อยๆว่าเราได้กี่คะแนนนะคะ ใครสะดวกแบบไหนได้หมดเลยลูก ซึ่งการเรียนวันอาทิตย์นี้เราจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะลูกเนาะ ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อสอบแบบทดสอบนะคะ วันนี้เนื้อหายังเป็นส่วนเดิม แต่ข้อสอบก็จะยากขึ้นนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมกันหรือยังลูก ครูออยพร้อมสอนแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนกันก่อนนะคะ สำหรับชีวิตสัตว์นะลูกป.3 จะเรียนเกี่ยวกับว่าปัจจัยในการดำรงชีวิตของสัตว์นั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วสอนไปแล้ว สัปดาห์นี้ก็เอาสไลด์นั้นมาอีก เพียงแต่อาจจะพูดเร็วขึ้นเพื่อเป็นการทบทวนนะคะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์ สิ่งแรกคือสัตว์ก็เหมือนกับมนุษย์และเหมือนกับพืชใช่ไหมลูก พอพวกเราเป็นสิ่งมีชีวิต ต่างก็ต้องการอาหารนะคะ ซึ่งลักษณะของอาหารก็จะแตกต่างกันออกไป อยู่ที่ว่าเป็นสัตว์ประเภทอะไรนะลูก โดยอาจจะมีสัตว์กินเนื้อ สัตว์กินพืช หรือสัตว์ที่กินได้ทั้งเนื้อแล้วก็พืชใช่ไหมคะ จากนั้นนอกจากอาหารแล้วก็คืออะไรลูก คือน้ำใช่ไหมคะ เราจะสังเกตว่าน้ำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นพืช คนแล้วก็สัตว์ต่างต้องการน้ำใช่ไหมลูก ถ้าร่างกายของคนเราขาดน้ำเราก็ตาย และสัตว์ขาดน้ำก็ตายนะคะ นอกจากสัตว์จะใช้น้ำในการดื่มเหมือนกับคนเราแล้ว สัตว์ยังใช้น้ำเพื่อเป็นอะไรลูก เป็นอะไรคะ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ โอเคไหม โอเคเนาะ ถัดจากน้ำก็คือในเรื่องของอากาศ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตต่างต้องหายใจใช่ไหมลูกนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยอาจจะให้ประโยชน์ทั้งเป็น ที่หลบภัย ที่อยู่หรือเป็นแหล่งในการเลี้ยงลูกนั่นเอง โอเคไหมแหล่งสืบพันธุ์ด้วยก็ได้นะคะ เรามาเริ่มทำข้อสอบกันเลยเนาะลูกเนาะ เริ่มเลยนะคะพี่ป.3 โอเคไหม ข้อที่ 6 เขากำหนดมาว่ากวางกระต่ายและช้าง ถ้าให้เด็กๆดูสัตว์ 3 ประเภทนี้ มีกวาง มีกระต่าย และมีช้าง 3 ชนิดนี้จัดเป็นสัตว์กลุ่มใด ข้อ 1 สัตว์กินพืช ข้อ 2 สัตว์กินเนื้อ ขอโทษลูก ข้อ 2 สัตว์กินสัตว์ ข้อ 3 สัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ และข้อ 4 สัตว์ที่กินสิ่งมีชีวิตที่ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ กวาง กระต่าย และช้าง เป็นสัตว์กลุ่มใด 1. สัตว์กินพืช 2. สัตว์กินสัตว์ 3. สัตว์กินพืชและสัตว์ 4. สัตว์กินสิ่งมีชีวิตที่ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ ครูออยนับ1ถึง10 แล้วไปดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 สำหรับกวาง กระต่ายและช้าง จัดเป็นสัตว์กลุ่มใด ก่อนอื่นนะลูกเรามาดูว่ากวางกินอะไรคะ กินพืช กระต่ายกินหญ้ากินแครอทซึ่งเป็นพืช และช้างก็กินพืช เพราะฉะนั้นชัดเจนเลยคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 1 เพราะว่ากวางกระต่ายแล้วก็ช้างเป็นสัตว์กินพืชเป็นอาหาร ใครตอบข้อนี้ไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะลูกนะสำหรับใครที่ตอบถูก ยกนิ้วให้เลยค่ะ ถัดมามาดูข้อที่ 7 กันเลยค่ะ สำหรับข้อที่ 7 นะลูกโจทย์บอกว่า สัตว์น้ำอาศัยอยู่ในน้ำถ้าเราจับปลาหางนกยูงมาวางไว้บนโต๊ะเป็นเวลา 1 ชั่วโมง ผลจะเกิดอะไรขึ้น 1. ปลาหางนกยูงป่วยเป็นโรค 2. ปลาหางนกยูงมีชีวิตอยู่ได้ 3. ปลาหางนกยูงแข็งแรง และ 4. ปลาหางนกยูงตาย สัตว์น้ำต้องอาศัยอยู่ในน้ำแต่ถ้าเรานะลูกเลี้ยงปลาหางนกยูงแล้วอยู่ดีๆก็ไปจับปลาหางนกยูงออกมาวางไว้บนโต๊ะเป็นเวลา1 ชั่วโมงนะคะ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้อ 1 ปลาหางนกยูงป่วยเป็นโรค 2. ปลาหางนกยูงยังมีชีวิตอยู่ได้ 3. ปลาหางนกยูงแข็งแรง และ 4. ปลาหางนกยูงตาย เพราะฉะนั้นเด็กๆคิดว่าตัวเลือกข้อไหนถูกต้องที่สุด ครูออยนับ1ถึง10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ สำหรับการที่เรานะลูกจับปลาหางนกยูงมาวางไว้บนโต๊ะเป็นเวลา1ชั่วโมงนะคะ ผลที่เกิดขึ้นชัดเจนแน่นอนเลยว่า ปลาหางนกยูงตายนะลูก เพราะว่าปลาหางนกยูงอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ก็หายใจในน้ำแต่ถ้าเราเอาเขามาวางไว้บนโต๊ะ1ชั่วโมงนานนะลูกนะ1ชั่วโมง60นาทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขาดอากาศหายใจ ปลาหางนกยูงตาย ตัวเลือกที่ถูกต้องคือหมายเลข 4 ค่ะ ถัดมาคือข้อที่ 8 นะลูกนะ โจทย์ถามว่า ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อ 1 น้ำช่วยให้สัตว์มีพละกำลังมาก 2. น้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกาย 3. สัตว์ทุกชนิดวางไข่และเจริญเติบโตในน้ำ และข้อ 4 สัตว์บางชนิดไม่ต้องการน้ำในการเจริญเติบโต ข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อ 1 น้ำช่วยให้สัตว์มีพละกำลังมาก ก็คือให้สัตว์มีร่างกายแข็งแรงมาก 2. น้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกาย ข้อ 3 สัตว์ทุกชนิดวางไข่และเจริญเติบโตในน้ำ ข้อ 4 สัตว์บางชนิดไม่ต้องการน้ำในการเจริญเติบโต เด็กๆลองพิจารณาไปพร้อมๆกันลูกว่าข้อไหนถูกต้องที่สุดนะคะ ข้อ 3 ตัดออกได้เลยครูออยตัดให้เลย เหลือข้อ 1 2 4 ให้นักเรียนเลือกนะ ถ้าตัดไปมากกว่านี้ก็คือบอกคำตอบกับเด็กๆแล้วนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเหลือช้อยข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 4 ให้เด็กๆเลือกครูออยนับ1ถึง10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ สำหรับข้อที่ถูกต้องนะลูกนะ คือข้อที่ 2 เพราะว่าน้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกาย ซึ่งน้ำนะลูกจะช่วยให้ร่างกายทำงานได้ปกติ ถ้าสัตว์ขาดน้ำเป็นเวลานานก็ตาย มนุษย์ขาดน้ำเป็นเวลานานก็ตาย และยิ่งต้นพืชถ้าไม่ได้รับน้ำก็ตายใช่ไหมลูก ซึ่งสัตว์บางชนิดนอกจากจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกายแล้ว เขายังใช้น้ำเพื่อเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องอยู่ในตัวเลือกข้อที่ 2 สำหรับข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ที่ผ่านมา ใครไม่ผิดเลยมีไหมลูก ใครไม่ผิดเลยมีไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองสำหรับใครที่ไม่ผิดนะคะ แต่ใครที่ผิดนะลูกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรานะลูกดูจบแล้ว เด็กๆสามารถดูทบทวนได้อีกหลายครั้งเลยนะลูกนะ โอเคไหมคะ หรือใครอยากจะไปหาข้อมูลเพิ่ม ใช้โทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตที่มีให้เกิดประโยชน์นะคะ โอเคไหมคะ มาดูข้อที่ 9 ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่ 9 ถามว่า วิธีการปฏิบัติข้อใด เป็นการดูแลสัตว์ที่เหมาะสม โดยมีตัว A ตัว B ตัว C มาให้ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะลูก A ให้อาหารและน้ำที่สะอาดแก่สัตว์ทุกวัน B เมื่อสัตว์ป่วยต้องแยกสัตว์ไว้นอกบ้าน และงดน้ำกับอาหาร C ปล่อยสัตว์ให้อยู่ในสถานที่ที่สกปรกและอับชื้น วิธีการในข้อใด เป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสม A ให้อาหารและน้ำที่สะอาดทุกวัน B เมื่อรู้ว่าสัตว์ป่วยเอาสัตว์ไปไว้นอกบ้านเลย แล้วก็ไม่ต้องให้น้ำกับให้อาหาร ข้อ C ปล่อยสัตว์ให้อยู่ในที่ที่มันสกปรกแล้วก็อับชื้น เด็กๆคิดว่าข้อไหนถูกต้องลูก จะสังเกตว่าสไลด์ข้อนี้ข้อที่ 9 ครูออยเฉลยมาด้วยเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อไหนถูกลูกข้อไหนคะ ข้อไหนคะ ข้อ A อย่างเดียวนะ เพราะว่าการที่เราจะเลี้ยงสัตว์ อย่างน้อยเราจะต้องมีระเบียบวินัยและมีความรับผิดชอบ ซึ่งความรับผิดชอบคืออะไร คือเราจะต้องให้อาหารและให้น้ำเขาทุกวันนะคะ ถ้าเราอยากจะเลี้ยงสัตว์ แต่เราไม่มีความรับผิดชอบ เราอย่าเพิ่งเลี้ยงเลยลูกนะคะ โอเคไหม ส่วนข้อ B กับข้อ C ผิดค่ะ ต่อให้สัตว์ป่วยถึงแม้เราจะแยกเขาออกมา เพื่อรอดูอาการ เราก็ต้องให้น้ำกับให้อาหาร หรือถ้าใครพอรู้ว่าสัตว์ป่วยส่งที่โรงพยาบาลสัตว์เลยนะคะ จะเป็นการดีที่สุด และข้อ C ไม่ควรทำเป็นอย่างมาก ปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ที่สกปรกอับชื้น นอกจากจะทำให้สัตว์ได้รับอันตราย มีโรคแล้วมนุษย์เรานะคะ ก็จะเป็นโรคต่อจากสัตว์นั้นด้วยนะลูกนะ ถัดมามาดูข้อที่ 10 ค่ะ วิธีการข้อใดเป็นการอนุรักษ์สัตว์ในท้องถิ่นนะคะ ข้อ 1 ตัดต้นไม้ในป่า ข้อ 2 จับปลานอกฤดูวางไข่ ข้อ 3 ใช้อวนตาถี่ในการจับสัตว์น้ำ และข้อ 4 ล่าสัตว์ในฤดูสมพันธุ์ ในฤดูผสมพันธุ์ เด็กๆจะสังเกตว่าข้อ 10 ครูออยก็เฉลยมาเลย เพราะว่าจะมาพูดให้ยาวหน่อย ในเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ในท้องถิ่น อนุรักษ์คือเป็นการทำให้สัตว์มีชีวิตอยู่อย่างยาวนาน และมีอยู่ตลอดไปในท้องถิ่นหรือในชุมชนของเรานะลูกนะ ข้อ 1 ตัดไม้ ผิดเลยนะคะ และข้อ 2 จับปลานอกฤดูวางไข่ คืออะไรลูก คือเราจับปลาในตอนที่มันไม่มีไข่ไม่วางไข่นะคะ และข้อ 3 ใช้อวนจับปลาตาถี่ๆ ถ้าถี่คือต้องเป็นเส้นเล็กๆ ยิ่งเล็กยิ่งจับสัตว์น้ำได้เยอะใช่ไหมลูก ข้อ 3 ก็ผิด และข้อที่ 4 ไปล่าสัตว์ในฤดูผสมพันธุ์ การที่สัตว์ผสมพันธุ์เขาก็ต้องได้ลูกออกมาใช่ไหมลูก เป็นการเพิ่ม จำนวนประชากรของสัตว์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ 4 ก็ไม่ควรอย่างยิ่ง เด็กๆจะสังเกตว่าข้อที่เป็นการอนุรักษ์ที่สุดคือข้อที่ 2 ถึงแม้ว่าอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยก็คือจับปลานอกฤดูวางไข่ เพราะการที่เราจับปลาเป็นอาหารนะลูกนะ มันเป็นวัฏจักรชีวิตนะคะ เรากินปลาเราก็ต้องจับปลา ถึงแม้เราไม่ได้ไปจับด้วยมือของเราเอง เราก็ไปซื้อปลาที่ชาวประมงจับมาใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นมันเป็นวัฏจักรชีวิต แต่ถ้าให้เลือกว่า 4 ข้อนี้จะเลือกเอาคำตอบข้อไหน จะเห็นว่าข้อที่ 2 นะลูกถือว่าเป็นการอนุรักษ์ที่สุดแล้ว จับปลานอกฤดูวางไข่นะคะ เพราะถ้าเราไปจับในฤดูที่เขาวางไข่ ลูกปลาที่อยู่ในไข่ที่กำลังจะออกมา ไม่มีแล้วนะลูก เพราะเราเอาเขามากินแล้วนะคะ เข้าใจไหมคะ โอเคเนาะ 5 ข้อที่ผ่านมาใครไม่ผิดเลยมีไหม ใครไม่ผิดยกมือขึ้น ใครไม่ผิดเลยยกมือขึ้น มีไหมคะ และลองเอาคะแนนจากตรงนี้ไปรวมกับสัปดาห์ที่แล้ว ใครได้ 10 ข้อบ้างมีไหมคะ มีไหม ใครได้ 10 ข้อปรบมือให้ตัวเองเลยลูก ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เพราะถือว่านักเรียนนะคะ สามารถที่จะทำแบบทดสอบในหน่วยที่ 2 ที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วนะลูกนะ และถ้าใครที่ยังผิดอยู่บ้าง อย่าลืมว่าการจะเรียนวิทยาศาสตร์ให้สนุก 1 เลยต้องมีทักษะในการสังเกต และ 2 ต้องรู้จักตั้งคำถามนะลูกนะ ส่วนสัปดาห์หน้าครูออยจะพานักเรียนทำแบบทดสอบทำข้อสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่นั้นเด็กๆติดตามด้วยนะลูก ติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ใครที่อยากจะทบทวนก็กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะลูกนะ วันนี้ครูออยขอตัวลาไปก่อนค่ะ